เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมนี้เองนะคะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ โดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ เจ้าหน้าที่ชุดตรวจยึดนะคะนำโดยพลตำรวจโทฉัตรชัยค่ะ ได้ทำการตรวจยึดรถบรรทุก 10 ล้อค่ะ พร้อมด้วยสินค้าจำนวน 3 คัน เข้าข่ายฐานความผิดพระราชบัญญัติศุลกากรค่ะ ตรวจยึดที่ถนนหลวงตำบลไผ่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นี้เองค่ะ สืบเนื่องจากนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงหน่วยบริการสมเด็จค่ะ ได้ออกปฏิบัติหน้าที่และตรวจพบรถบรรทุก 10 ล้อจำนวน 3 คันค่ะ ขับตามกันมาจากอำเภอสมเด็จ มุ่งหน้าเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีลักษณะบรรทุกสิ่งของมาเต็มคันรถค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจสอบสิ่งของที่บรรทุกมา จากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะคะ พบว่าบรรจุภัณฑ์เป็นสินค้าที่มาจากจีน ต่อมาค่ะจึงได้มีการเชิญศุลกากรมาร่วมตรวจสอบในเบื้องต้นค่ะ ด้วยที่สถานีตำรวจทางหลวง 1 กองกำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจทางหลวง101ค่ะ โดยตรวจสอบพบสินค้าที่เชื่อว่านะคะไม่ผ่านพิธีการศุลกากรค่ะ สินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่มีมอกค่ะ สินค้าที่เป็นเครื่องหมายการค้าของผู้อื่น สินค้าควบคุมตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย อีกทั้งยังมีสุราและก็บุหรี่จากต่างประเทศ ตามพระราชบัญญัติสรรพสามิตค่ะ และก็สินค้าน้ำยาฟอกไตที่ต้องอยู่ในการควบคุมคุณภาพ ตามพระราชบัญญัติอาหารและก็ยาค่ะ รวมถึงสินค้าเบ็ดเตล็ดอีกมากมายนะคะ ที่ไม่ผ่านพิธีการศุลกากร เช่นนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะจึงได้ทำการตรวจยึดสินค้าดังกล่าว แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนและศุลกากรค่ะดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป สอบถามคำให้การของผู้ขับขี่รถบรรทุกทั้ง 3 รายนะคะ ให้การค่ะว่ารับสินค้ามาจากสะพานมิตรภาพไทยลาว และนำส่งโกดังพื้นที่ภาคกลางค่ะ โดยได้รับค่าจ้างเป็นเที่ยวนะคะ ทั้งนี้นายจ้างที่ไม่มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้ามอบให้กับผู้ขับขี่แต่อย่างใดค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้ดำเนินคดีการติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ